สบายดีพี่น้องบัสพุสุคนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะ มื้อนี้พา พ่อน้องไลออนมาฉีดวัคซีนเด้อพี่น้องค่ะเพิ่นย่างไปแล้วพี่น้อง อันสองแม่ลูกก็นั่งท่าอยู่ในรถนี่แหละพี่น้องค่ะล็อกรถแล้วก็นั่งเล่นอยู่ท่าอยู่พ่อเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้คิวพอดีเนาะพี่น้องค่ะ ได้คิวพอดี มาซีดพี่น้อง แต่ว่าอันนั้น ไอ เพิ่นที่เขาแจ้งไปหั่นว่าได้ของไฟเซอร์เนาะพี่น้องค่ะแต่ว่ายังบ่ฮู้สิพอ ไปม่องอัน ไปซีดแล้วสิมีหยังเปลี่ยนแปลงบ่เนาะพี่น้องเบิ่งอีกทีก่อนแต่ว่าตอนนี้หั่นนั่น อันนั้น แฟนสาวบนเพิ่นก็กำลังสิย่างเข้าไปซีดอยู่ในห้างเซ็นทรัลเนาะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ book ไว้ก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดีแล้วล่ะเขาเจ้าก็ contact ให้ว่าโอเค คุณได้ถึงคิวคุณแล้วอย่างสินะพี่น้องค่ะ แล้วก็พากันออกมามื้อนี้ล่ะพี่น้อง พอดีขับรถออกมาจากบ้านก็ประมาณเที่ยงกัน ตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงหน่อยๆแหละพี่น้อง สาวบนกับลูกชายก็นั่งท่าคุณพ่อบ้านอยู่ในรถนี่แหละพี่น้องค่ะ ลูกชายเพิ่นก็เล่นเกมท่าอยู่ใน ในรถกับแม่นี่แหละ บ่ได้ออกไปย่างเล่นดอกท่าพ่ออยู่นี่แหละแต่บ่ฮู้สิดนปานใดเนาะพี่น้องค่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ ให้เฮ็ดขั้นตอนใดแน่สินะพอเข้าไปในฮอตม่องอันสิซีดหั้นนะพี่น้องค่ะ ไปละเนาะเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเบิ่งเลยเนาะพี่น้องค่ะ นี่บรรยากาศทะเลกันเด้พี่น้องค่ะ นี่ บรรยากาศทะเลก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง สงบเงียบเหงาในจังไดเนาะช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ขอให้ทุกท่านสู้ๆไปนำกันแล้วเนาะพี่น้องค่ะและขอให้อัน ทุกคนเข้มแข็งสู้ๆไปนำกันและหวังว่าสถานการณ์จะกลับมาคึกคักไวๆเนาะพี่น้องค่ะอดทนสู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องทุกท่านค่ะ นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย คนก็มาย่างออกกำลังออกกำลังกายเต็มแล้วบัดนี้ เออช่วงนี้ก็สิบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่าสมัยก่อนนั้นเต็มเลยแหละสมัยก่อนนั้นคนมาย่างออกกำลังกายหลายพี่น้องค่ะแล้วช่วงนี้ก็เงียบแล้วเนาะผู้ใดก็บ่อยากออกบ้านกันปานใดพี่น้องค่ะ พี่น้อง แล้วก็สิมีบางคนเพิ่นมาย่างเล่นแหน่แล้วก็มานั่งเล่นหยังก็ว่ากันไปพี่น้องค่ะ โอเคอยู่เนาะอืมวิว พูน วิว ก็งามพี่น้องวิวมองพุ่นก็ถ้าแม่นอั่นถ้าบ่จำบ่ผิดก็สิเป็นอั่นน่าจะเป็นอั่น หยังเกาะอั่นเกาะเกาะสีซังเนาะพี่น้องค่ะ ท่านสาวบุญเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง แล้วมองพูนจ้ะล่ะ ต้นมะพร้าวบังเออบ่บังพี่เด้พี่น้องมองพูนเกาะใหญ่ๆพุ่นก็สิเป็นอั่น เกาะล้านเฮานั่นเองเนาะพี่น้องค่ะเกาะล้าน ผู้ใดมาเที่ยวพัทยาก็ต้องไปเที่ยวเกาะล้านเนาะพี่น้องค่ะก็บ่ไกลได้นั่งเรือก็ บ่พอสี่สิบนาทีเนาะพี่น้องค่ะนั่งเรือแล้วก็ราคาก็บ่แพงสมัยสมัยนั้นค่ะคนละสามสิบบาทพี่น้องค่ะนั่งเรือข้ามไป ไปกลับก็เฉลี่ยคนหนึ่ง หกสิบบาทซะไปกลับกันนะก็ไปสามสิบมาสามสิบบาทเนาะพี่น้องค่ะ นี่เขาเจ้าก็สิมานั่งเล่นกันเนาะพี่น้องเว้านัวหัวม่วนกันไปหั่นละเด้เรามานั่งเล่น อืมพี่น้อง บรรยากาศก็งามพี่น้องค่ะ บรรยากาศก็สิสงบได้จังหน่อยเด้อพี่น้องค่ะ โอเคสองแม่ลูกก็นั่งท่าคุณพ่อบ้านอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะแต่บ่ฮู้สิดนปานใด นั่งท่าเพิ่นก่อนพี่น้องค่ะ เนาะเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านได้ฟังได้รับชมบรรยากาศไปน้ำทางลงทะเลพี่น้องค่ะ ชายหาดก็สิสงบเนาะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ จอดรถไว้แห่ง ไอ้นี่ล่ะใกล้ๆอั่น ตรงข้ามกับซอยเจ็ดนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ตรงจอดรถไว้ตรงข้ามกับซอยเจ็ดแล้วก็อั่นพ่อไลออนเพิ่นย่างไปห้างเซ็นทรัล โอเคเนาะพี่น้องค่ะแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านได้ฮู้ข่าวนำกันพี่น้องค่ะรับทราบพุ่นแหล้วพี่น้อง ให้ค่ะพี่น้องเพิ่นคิดฮอดคิดถึงเนาะเป็นจั่งใดซี้นะก็มา อ่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพา พ่อน้องไลออนออกมาฉีดวัคซีนกันเลยโอเคถ่ายเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะว่าเพิ่น อันนั้นเพิ่นได้คิวมาฉีดวัคซีนมื้อนี้อันคุณเพิ่นได้คิวมาฉีดวัคซีนมื้อนี้ก็ พอดีเพิ่นจองไว้ก็จองคิวไว้ก็เดือนหนึ่งละพอดีเดือนเดือนประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะพี่น้องแล้วเขาเจ้าก็แจ้งไปว่าได้อันได้ถึงคิวคุณแล้วได้ไฟเซอร์เด้อว่าซั่นเด้ โอเคเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าบัดสิไป ฉีดข้างในเพิ่นละสิเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงหยังบ่ก็ต้องถ้าฟังเบิ่งอีกทีพี่น้องค่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้พอส่ำนี้เนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องค่ะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเม้นต์ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาช่องน้อยๆของสาวบนเด้อพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมให้เนาะพี่น้องค่ะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องเราจะสู้ๆไปด้วยกันเนาะพี่น้องค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ